ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
บอกอยู่ว่า PK ไม่เก่งโอ้
เป็นไม่มีอย่าง
โอ้มูเจ้า
ไอ้
กูอย่างเนี้ย
ว่าหน่อยนะ
เบิ้ล ขอด่าแป๊บนึงทุกคนสองคนนี้สวัสดีนะคะแต่เดี๋ยวขอด่าเพื่อนแป๊บนึง กูก็บอกอยู่ว่า PK ไม่เก่ง
แล้วอมเคเก่งไหม
อมอะไรนะ
มันจะแล้วโอเคไหม
อ๋อโอเคไหม เองมี
เข้มเข้มเข้มไหม
เออ มาเร็วมา
เก็บ เจ๊เราคืออย่างคนนี้เราคืออย่าง
สวัสดีทุกคนนะคะจีน่านะคะ
ครับสวัสดีครับ ต้องเตครับ
เข้มครับ
ครับ
เบิ้ลครับ
ไม่ต้องพูด แล้วเนี่ยแล้วกูก็พาเขาแพ้ไปเนี่ยถ้าสมมติจีน่าไปอยู่กับใครแล้วแพ้อย่าด่านะ
รับบ้าน
ด่าได้แต่ด่ากลับค่ะ
แพ้เป็นเรื่องปกติครับ
เตเต เต กูอยากได้เล่าอ่ะ
แล้วมึงพูดในนี้นะ
อยากได้แพ้ไอ
เป็นเรื่องปกติครับเลย
อยากได้แพ้ไอ
นี่ เสือขาวเนี่ย
อยากได้แปลว่า
ยังอยากได้กูเฉย
อยากได้จังไหนไปกินข้าวไปเที่ยว
ไอ
อ๋อ
อยากมี ถูกกฎหมายอ่ะ
มันสามารถ
ได้ปะวะ
เอางี้ปะล่ะเราลองมีแล้วไลฟ์สดไหม
เราผิดกฎหมายครับแบบนั้น
อ๋อโอเคโทษ
คือบ่ล่ะ ต้องเตะคือบ่ เฮ็ดโป้งกูแน่ต้องเตะ
แต่ถ้า
มึงเฮ็ดโป้งกูเด้อ
คือพี่ไลฟ์สดได้แต่ มันผิดกฎหมายพี่ต้องเก็บตังค์ คนที่เข้าห้องมันถูกกฎหมายอยู่
บ้า ตอนนี้มันเป็นข่าวแล้วอยากให้มันเป็นข่าวไปมากกว่านี้เลยขอร้องแหละนะขอร้องนะเบิ้ลนะว่ามันซื้อเป็นข่าวแล้วนะ ขอร้องแหละ
เจอกูเอ้า
จีน่าคู่กับใครอ่ะ
คือเป็นแบบนี้
ไม่คู่ใครเลยครับ
บ่ได้พูดเข้าไปเลย
ทิป กูจะชนะไหมเนี่ย
เอาคือเป็นแนวนี้เต
ชนะ เก็บมาแล้วแต้มต่อมาเยอะเลยครับ
เรา
แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีคนปาดปะ
ออกไม่เดี๋ยวบ่นี่
ออกจังไร เย่ยกเลิกการแข่งขันส่งคำขอ
เรื่องการแข่งขันกันนะเออโอเค
ไม่ฉันชนะฉันไม่ยก
เอ้าเฮ็ดจังไง
เอา
อนุมัติไหมครับ
อ้าว
ไม่กดได้ไหม
เอ้า
เอา
อ้าวอีนี่คือว่าเขามัว
ก็แล้วแต่ผู้จัดครับแล้วแต่ผู้จัดว่า
กดไปแล้ว
แล้วแต่ว่า
แล้วสิมา
มี
พี่จะมาแพ้อะไรพี่นำโด่งนะครับ
อืม
ที่นำริ้วนะ
พี่เล่นมาหรอ
เชื่อไหมว่าในชีวิตอะไม่ PK เลย แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ชอบชวน PK แล้วเอาตังค์อะไปทำอะไรพูดสิ
เอาเงินไปเห็นอย่างเพื่อน
เอาเงินไปทำอะไรพูด
ซื้อจักรยานให้ร้านครับ
ปลอม
โอเค
ให้พูดไหม
เอาไปใส่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า อะไรติดมาให้เหรอ
ครับ
อะไรนะ อะไรนะ
พูดได้เหรอเมียสงสารน้องๆสองคนที่อยู่ในไลฟ์
ได้พูดได้เลยครับพูดได้เลยพูดได้เลยฟังได้
ได้ครับ
อ๋อตีกะหรี่
ไม่ได้น้องๆรับได้
ใช่ครับ
ไปตีอ่ะ ไปตีหม้อตีไหตีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเบิ้
ตีกะหรี่ ตีหม้อ
ขอโทษด้วยไม่เคย
ลเขาชอบกินแกงกะหรี่อยู่แล้ว
ไปแล้วนี่ไม่ใช่เหรอพี่ว่ายังไปอยู่เหรอ
ไม่เคยใส่ไม่เคยเสียตังค์
เป็นสิ่ง
มึงเบิ่งกูร้องเพลงหรือยังเตไปยืนกินอ้า
ตามเหรอ อืม
มึงเปิด3 รอบแล้วนี่
เบิ้ลร้องเพลงนั้นให้ฟังหน่อยที่เล่นในละครน่ะ
ต้องระเดชเปิด โอ้ยเวียกบ่ครับเอา กูต้องมีเวียกบ่กูต้องสามารถแบบบ่ต้องเล่นกูต้องแบบเป็นคนที่ขยันบ่ถึงจะเล่น
เออ
TikTok ได้กูถาม
อย่ามาว่ามือกูนะ
อย่ามาว่ากูเด้อ
ร้องเพลงอันนั้นให้ฟังหน่อย
เอาแม่ไอ้ผมว่าแล้วละครเนี่ยน่ะเมื่อนั้นใส่เพิ่นน่ะแม่
ให้อยากสั่งอยากสอนขามฟังไปสอนฟังอื่น อย่ามา
เอาแม่มันถึงเวลาแล้ว
อุ้ยฟังกู
อยากสั่งอยาก
เอาเลยไอ้
ปะเนี่ย
สอนไปฟังอื่นอย่ามาฟังนี่
เอาแม่ไอ้ อืม เอาแม่ไอ้
วะ
เอาแม่มา
เอาแม่
กูได้ว่ามูกูว่าขึ้น
เอาแม่ไอ้ เอาแม่ใส่เพิ่นน่ะแม่ไอ้เอาแม่
ใคร
อืม
วันนี้ขึ้น 3 ทุ่มครึ่งครับ
ไม่มีใครฟังกูเลยเนี่ย
อ๋อฮะ
ฟังอยู่ครับฟังอยู่ครับพี่
กูพูดเป็นไร
ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
ฟังอยู่ครับพี่
จะว่าหยังว่าหยังว่ามาบอกมา
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงนั้นน่ะ
มองบ่เกี่ยวกับเรา
เพลงหยังเพลงหยัง
ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
เพลงหยังครับ
เพลงนั้นไงเพลงอีที่เล่นในละครน่ะ
เล่นหลายเรื่องเว้ย
ที่จริง
ทำไมเมื่อกี้มีคนด่าหรอ
บ่มี เขาจะออกมาบอกว่าเป็นคนสาธารณะ ระวังพูดคำพูดหน่อยเบาๆเราว่าแต่ว่าหนาเราหนาเกือคือแม่เลขนี่ว่าหนาเสียถือดอก <laughs> เข้ม
เองอยู่ไหนอ่ะ
คือเล่าเศร้าแล้วเจ้าก็ไปยั่วให้เล่ามาด่าเจ้าอีกรอบหนึ่ง
เออ
เจ้าก็บ่แล้ว
จริงๆนะนี่พูดเลยนะพูดก็พูดเบิ้ลเนี่ยนิสัยดีมากถ้าไม่อยู่ในโซเชียลเบิ้ลเป็นเพื่อนที่นิสัยดีมาก
เราเศร้า
แต่ไม่รู้ปัญหาอะไรตอนอยู่ในโซเชียลจะต้องแบบทำตัวแบบกะเลวกะลาดอ่ะ
อะไรนะครับ
อ่า
กะเลวกะลาด <laughs> เขาพูดว่าไงอ่ะกะละกะเลเกเลวกะลาดปะ
ครับ
เขาไม่รู้เหมือนกันแหละ
ครับ
ก็เร็วโคราชครับใช่ครับ
ไม่รู้
ประมาณนั้น
ถ้าไม่ได้อยู่หน้าจอคือเป็นคนดีมาก
ไม่เอาแต่จริงๆกับนี่ดีนะ บ้ามันก็ดูปรึกษาได้จะ
อะไรนะ
มันปิดจอมองไหนเนี่ย
ได้ ฮะ
ยังก็
อยากปิดจอ
คือมึงเชิญบอกกูมาแบบนางมึงฟังเลยเดียว
เองก็ช่วยเพื่อนๆหน่อยไม่ได้หรอให้เขาเข้าใจว่าแบบว่าเออจริงๆแล้วแม่งเชยแม่งคนดีว่ะ
ไอ้
เข้มหนึ่งสองสาม เบิ้ล
ดี
ผู้สาวกูผู้สาวกู
คุณตอนคุณเล่นหนังอ่ะนี่ร้องไห้ด้วยรู้ป่ะ
หนังเรื่องใดวะ
เขาเล่นบอกว่าเรื่อง
เหมือนตดวะ กูตด โอ้โหกลิ่นใช้ได้เลย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เบิ้ลตอนไหนมึงที่กลับจากห้องสมุดมึงอ่ะ
เฮ้ยเอางี้เรามีห้องเราบ้างปะเอาปะ
ขอบคุณครับ พี่แบกราม
แม่ครับ
ผมชนะเหรอ ยิดแค่
ผมอยากเศร้าเล่นละไอ้
ไม่ใช่
ผมอยากเศร้าเล่นซื่อๆนี่แหละผมสินั่งเบิ่งไอ้เล่น
แมนกลัวอยากก็เรียน
โยนบาปให้พี่ก้องเลยสอนมาเยอะคืออะไร
ผมแข่งกับใครก็บ่ชนะ
พี่ตีกอบมวนบ่
ผมกะว่าผมกลับมานี่ผมสิมาสู้กับไอ้ต้องเตะว่าสิชนะรัวๆผมแพ้อีกแล้วครับ
เตเป็นไรเศร้าหรอ
เมื่อผม ชีวิตผมเกิดมาผมชนะใครก็บ่ได้ครับ
เตเป็นไรเศร้าหรอเออเศร้าต้องมาแล้ว
คือชีวิตนี่สู้ผู้ใดก็บ่ได้ เกิดมาก็แพ้ตั้งแต่น้อยๆ
บ่คิดบ่ฝันมาสิงามปานนี้แต่ถึงละซื้อว่า
แม่ปอนคือว่าศาสตร์ใต้ผมใหญ่ขึ้นมา <laughs> ซื้อว่า
มี
มึงเสียเรื่อง จิงโจ้ปูปูลูกไก่บ่วะ
เอ้ยมีหนังที่เหมาะกับพี่จีน่าปะวะต้องเต ลองหาลองตั้งชื่อหนังที่เรื่องนึงขึ้นมาที่เข้ากับลูกจีน่า
ตั้งให้มันดีๆนะตั้งให้มันดีๆนะ ตั้งไม่ดีกูเบิร์ดกะโหลกเรียงตัวนะ
ต้องเป็นมึงแหละจ้าต้องเป็นมึงแหละเพื่อน
ไป บ่ม่วนว่ะแม่งชีวิต
แม่งชอบตั้งอะไรก็ไม่รู้ อะไรนะครั้งที่แล้วก็ตั้งอะไรในป่าอะไรสักอย่างอ่ะ แม่ง
มันชอบแบบ
กูออกตอนไหนวะ
กูอยู่ในหนังที่มันดีๆไม่ได้เลย
เฮ้ยเตลองตั้งดู
ป่าบ้านผมดีอ่ะมีงูเขียวหางไหมด้วยนะครับ กูเสาวันกูแผง
ไม่เคยเจอครูเขียวหางไหมเป็นไงนะ
หางมันจะแบบไม่ไหมอ่ะพี่แต่มันเขียวเขียนหน้าเหมือนเบิ้ลเนี่ยแต่เบิ้ลลองฟู่ดิฟู่อย่างเงี้ย เนี่ย
เหี้ยมาพร้อมกลิ่นด้วยนะ
เข้มแมงบะมวนเนาะมัน
ไม่แต่สาวเนาะ ปะปะเฮาออกนี้เฮา
ไม่ออกเล่นอีกดิ
อ่า
อยากเข้าเลยที่ถอด
อ๋อมึงจะไล่กูใช่ไหมได้โอเคกูไปละ
เข้าเลยด้วยกันนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
จุ๊บครับคุณแม่จุ๊บหน่อย
นี่จุ๊บจุ๊บเขาหน่อยครับพี่จุ๊บเลย
ได้ ออกไปทุกคนออกไป
เอาแล้ว นี่
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า
นี่นะต้องก่อนนะ
เนี่ยหาเรื่องให้เป็นข่าวเป็นข่าวเนี่ยครบเลยหน้าทุกคนเป็นดารากันหมดโอเคเลิศ
อืม
กดออกยังไงประเด็นอะ
เฮ้ย นี่ก็ยังไง
นี่อะไรล่ะ เป็นเหี้ยอะไรกันนะคะ
จีน่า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 
หอมเลยหอมเลย
อามเลยอามเลย
หอม
หามเลยหามเลยหามเลย อู้ ยังดีนะพูดว่าแค่หอม
อย่ามาเล่นกับ
กับไฟ
ไฟ
ละลานจะไม่ดี
เพราะเธอจะไม่ตรงกี
นี่ จงฉีด้วย
เฮียนี่มันเฮียจริงๆเนาะ
มันกับ
มีคนบอกว่าใครอ่ะซออาดูอยู่ เอเบิลมาอธิบายดิ
ไม่ได้
ซออาดูอยู่
มาจากแล้ว
งั้นไหนไม่
ทุกคนกดออกไม่เป็นอ่ะกดออกให้หน่อยได้ปะ
ต้องเต มึงระวังนะมึงเล่นนะยายจวนเบิ่งมึงอยู่เด้อ
อย่างนะ อะไรนะ
ยายจวนกำลังเบิ่งอยู่
ยายจวนคือใคร
เอาเงินเติมเน็ตไปซื้อไข่แล้วมาถอดสู่ลูกหลานกินนะ
มือเลยเตะบอลมาเนี่ย
เออมือเตะบอล
เตะเตะเตะอื่นหาโมงหาโมงว่างบ่
น้ำกันบ่นี่
ทุกคน ไม่มีใครสนใจจีน่าเลยอ่ะจีน่าบอกว่าออกยังไงไม่รู้กดออกให้หน่อย
น้ำตาลบ่วะ รักจีน่ารักจีน่า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ